โดยกับสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องป้าดงอาวอา เอฟ ซี หักแพงกันเบิดสู่สุคน โดยน้องมื้อนี้มาพบมาพ่อส่องสาวดวงวันหน้ากาอยู่ทงไห้ทงหน้าคือเก่าพ่อพี่น้องเลย ก็คือว่ามื้อนี้สาวดวงกับสิลำหน้าเนาะพี่น้องเนาะเนื่องจากว่าสาวดวงกับลูกกาสองมื้อแล้วเนาะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันอาทิตย์พ่อแม่พี่น้องเลย ทางสะดวงก็จะได้กล้าเกียมลงลำหน้าเป็นมื้อแรกของสะดวงเนาะ ของปีพ่อพี่น้องเลย กี่ว่าสิรับมือวันคานผู้ใดพ่อพี่น้องเลยก็ได้มาลำบันทิตเอาวันนี้เนาะ โอกาสสองมื้อพี่น้องเลยเนาะ กะลายมัดสมควรเติบอยู่ได้ดำอยู่ประมาณ สองมื้อสามมื้อเนี่ยเนาะ นี่ก็ตอนเช้าพ่อพี่น้องเลยอ่าตอนนี้ก็หกโมงเนาะแดดก็ยังกล้าอยู่เนาะแดดออกแต่เช้าเลยมันเนี้ยเบิ่งก็คือสิบ คือสิบอืมฝนคือสิบตกหรอกพี่น้องเลยแดดพอพี่น้องเลย แดดแต่แต่เช้าเลยเนาะ สะดวกกะ ตอนนี้ก็อยู่ตะกร้าเนาะพี่น้องเนาะกำลังกล้าเกียมลง สิไปลำหน้าเลยเนาะสะดวกก็มาปาดหางก้าตอนนี้เนาะ สะดวกก็สิปาดหางก้าลงไปลำตอนเช้าก่อนพี่น้องพร้อมแดดยังอ่อนเนาะ เป็นมือแรกของสะดวงนี่เนาะ แต่ละทงก็โอ้ยเขาเจ้ากระลำได้หลายเติบพ่อพี่น้องเลย ตะกี้เขาเจ้าลำสะดวกก็ยังถาก้าเนาะบัดนี้ก้ายาวแล้วกะ เขาเจ้าก็โอ้หน้าลองก็จนวิทย์เนาะสะดวกหาลำหน้าลอง อืมแดดแต่เช้าเลยมีเนาะทางสะดวงกับสิลำถ่าเอื้อยพี่น้องเลย สะดวงก็นอนหน้าเมื่อคืนนี่เนาะ เอื้อยเพิ่นเมื่อนอนบ้านเนาะสะดวงกับสิเฮ็ดถ่าเพิ่นแหละ กินกินข้าวเช้ากับแหละสวยๆหนึ่งแปดเก้าโมงพี่น้องเลย แดดแต่เช้าเลยมีเนาะ สะดวงก็นอนหน้า สะดวกกับสปาดหางกาก่อนไปลำบัดนี้พี่น้องเลย สะดวงก็ลำคนเดียวก่อนตอนเช้า นี่ก็ไม่อยากเข้ามัดเอาไง โอ้ทางคุณกระไทยถ่าทึดทึดอยู่เนาะ อ้าเพิ่นคาดให้แล้วให้หนึ่งแล้วเนาะ ทางจะรวงก็สิลงไปลำก้อนบัดนี้ ลำท่าเอื้อยมากะขึ้นกินข้าวเช้าก็ลงมาลำพร้อมกันบัดนี้โอ้ เพิ่นไทยเพิ่นลงมาไทยแต่เช้าผู้ใดนี่คาดไว้แต่เช้าผู้ใดนี่ ให้นี่กันเนาะอันนี้เพิ่นคาดไว้ให้ อืมเจ้า ให้ส่งให้นิ่มจักมันนี่เนาะ ขาดไว้ให้แต่เศร้าเลยนี่ สะดวงก็สิลงไปลำแล้วบัดนี้เนาะ เห็นหน้ารองเนาะลงหน้ารองก่อน คนกับไทยตึ๊ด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 อยู่เนาะ โอ้แหลนออกแต่เศร้านี่เนาะ แต่ละปีก็ลงสองให้นี่ก็เนาะจังไปให้อื่น เป็นแหก เป็นให้แหกทำอิฐแต่ละปี ให้นี่ก็คาดแล้วเป็นทิพย์เลยแต่เศร้าคนคนมันลงมาคาดให้ อ้าแหลนออกแต่เศร้าแท้เนี่ย มันสิฮ้อนมานี่เนาะ มาตากับตั้งกับพวกขมกอยู่เนาะ แต่เก่านี่คาดหน้านี่มีปลาใช่ไหมพี่น้องเอ้ย มีขี้หอยพร้อมเนาะอันนี้ก็บ่สูงเห็น เกลือแตกเกลือแตน <laughs> ผู้ไถหน้ากะ น้ำลายพวกเด็กไถเนี่ย สะดวงกับชิลงลำก่อนบัดนี้ แดดออกแต่เช้ามัน หญ้ากับปลาเดือกยังมีอยู่นะ ลำอยากมีน้ำก็อยากยากเนาะ ให้พอดีน้ำจะดีเดียหน่อยนึง แดดออกไปสัก โดยตัดภาพมาวันนี้เนาะพี่น้องผมมืดพ้นกะ เพิ่มขึ้นมาเลยเนาะ มืดขึ้นมาแล้วตัดภาพมาวันนี้กั ให้นี่กัดสิแล้วแล้วเนาะ เดี๋ยวให้นี่ก็ไปลำให้ลุงเลยเนาะลุงลุงให้ได้ก่อนเนี่ย ทางเอื้อยสะดวกกันลำทางที่ ใกล้สิแล้วเลยเนาะ ดวงก็มาเอากะ อืม สิแล้วแล้วให้นี่ไปให้ที่ซอง โอ้เขาหน้าแหกสะดวกกะงามไปตั้งแต่ละมือเนาะปงเขียวทุ่มอยู่
เออ หนักเลยหน่อยหนึงพอดี
มันจะขึ้นแท้นี่ โอ้ยกะสิแล้วแล้วให้นี่ จะขึ้นกินข้าวเที่ยงเนี่ย จำแจ้วไม่สม
มานี่ก็จำเลย
นี่ก็จำอีก
มันจะไม่ชมไม่ชม มันเป็นหยังปิ้งเป็ด
จะพา
เออ
ทำหน้าให้ได้กินน้ำยา
บิสโคล่าวะโอ้ยกินนะ
อยากมีกระทะก็ไม่ได้กินแล้วมีเงินซื้อ
ทำหน้าแล้วพี่
โอ้โห แต่เขาเบื่อได้โอ้โห
เลย
บอกกันทันได้ผมโหได้เขาเลย
เรียกพี่เลย
มาอันวันด้วยเขาเสียเนาะ
เข้าแล้ว เขาจะลาไปกินไม่ได้ พ่อเจ้า
กัน โอ้โห ว่าจะตันนะครับเลยนะลุง ตันไปเป็ดอะไรจะบุญในต่อ
หนังงาม พอมีประคองให้
โอ้ในกระปูขึ้นไปกินกับตำมะฮุ่ง
ต่อเที่ยง
ตำมะฮุ่งกินตอนเที่ยง
ลบลบโห
กระปูหน้า ที่แล้วแล้วเนาะให้ทางหน้ากับลุงเพิ่นลำ สำท้ายสิขึ้นหากินข้าวเที่ยงในวันนี้พี่น้องเลย ได้ซองให้มื้อนี้เนาะกู ได้ซองให้มื้อนี้ก็สิโจ้ฉันนี่แหละสิไปลกก้าตอนแรงกันเนาะ เลยตื่มลงไปลำให้ใหญ่เบิ้น ลกตื่มตัวเมื่อวานนี่กับมื้อซืนนั่นเนาะ เพราะว่าสิลงลำให้ใหญ่แบบนี้ ลกก้าเพิ่มอีก โอ้แล้วแหละผู้ถ้าพุ่นก็ ลำรัดกันอยู่เนาะ วันนี้ก็สิขึ้นหากินข้าวแล้ววันนี้เริ่มหิวข้าวแล้วเนาะ เละเนาะพี่น้อง งูนมีดก็มีอยู่แต่มันบกเข่าบางตะเว้น ก็เลยอยากเลดแน่เนาะมันมืดไปตามข้าง ขึ้นหากินข้าวเที่ยงพักผ่อน ตอนแรกลงมาอีกเนาะได้สองให้นี่แหละมื้อนี้เนาะ อ่าแต่ มีงูนมีดแต่งูนมีดปูบังตะเว้นมาพี่น้องเลย หลวงเลยขึ้นไปหากินข้าวก้อนมันเริ่มหิวข้าวเลยพัก ข้าวยากับพักผ่อนแห้งลงมาสู่โตตะเล่งลูกก้ามัน โดยสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีอย่างไรเด้อเนาะสาวดวงก็สิได้ลำลาไปแล้วไปพบพ้อกันในคลิปหน้าเด้อเนาะ ก่อนอื่นก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สาวดวงนี่เด้อเนาะถ้าสาวดวงว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเนาะ สำหรับคลิปนี้จะได้ลำลาไปแล้วขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี